นี่เรา ไม่ได้อัดรายการนี้มันนานขนาดไหนแล้ววะเนี่ย ยังมีคนรอดูไหมเนี่ย ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิครับผมวันนี้นะครับอยู่กันในรายการ หวัดดีโซเชียลครับผมวันนี้เนี่ยเราก็กลับมานะครับแล้วผมก็สัญญาว่าผมจะทำให้มันดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ลดข้อผิดพลาดให้มันน้อยลงนะครับก็ขอบคุณน้องๆที่ยังเหลืออยู่นะครับก็สำหรับรายการหวัดดีโซเชียลนะครับจะเป็นรายการที่ผมเนี่ยจะมานั่ง reaction นะครับคลิปต่างๆที่อยู่บนโลกโซเชียลนะครับผมว่าเฮ้ยมันมีอะไรวะใช่ไหมมันมีไหม มีดิเฮ้ยไม่งั้นจะมีรายการนี้ได้ไงอะนะฮะก็ใครที่เข้ามานะครับยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับแนะนำให้กดไว้เลยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเวลาผมอัพคลิปเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมอัพคลิป4 โมงเย็นนะครับ อะไรเข้าเตอร์วะนั่นแหละผมอัพคลิป4 โมงเย็นนะครับผมก็เข้ามาติดตามรับชมได้นะครับผม ไปดูคลิปกันเลย คลิปแรกนะครับผมมาจากคุณ ตันติกร ใช่ไหม GG well play เฮ้ย
GG well played.
โอเค
GG well.
ครับ โอเคมีโอ้ไปท่องจำด้วย อ้าวเกมจบครับผม
GG easy.
<laughs> เดี๋ยว ไม่ GG well play กับ GG easy เนี่ยมัน GG เหมือนกันแต่ความหมายมันไม่เหมือนกันเลยนะเว้ยซึ่งคลิปต้นฉบับนะครับมาจาก TikTok ที่มีชื่อว่า G2E Sports มีตัว S ด้วยคือ GG well play มันแปลว่าเฮ้ย
GG well played.
good game อะเฮ้ยเล่นดีกันมากเลยครับ well play นะครับผมโอเคจำใส่หัวโอเคปุ๊บอ้าวเกมจบใช่ไหม
GG easy. Yeah.
คือถ้าเล่นเกม MOBA แล้วแพ้แล้วถ้ามี GG Easy ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันแบบ Easy พ่อมึงโดนคิวยับยับอยู่นะฮะ คลิปที่2นะครับมาจาก NGAZYB นักการ์ด YB อ๋อนี่เขามีเครดิตด้วยนะฮะ เด็กบอดแหละเด็กบอดถ้าเชิบโอ้โหที่ผาย ไม่ขำไม่ขำถึงแม้ผมจะไม่ได้อยู่ในจุดนั้นผมไม่ขำแล้วกูเชื่อว่าไอ้คนที่อยู่จุดนั้นแม่งก็ไม่ขำแต่คนที่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายกูว่ามีขำอะจริงๆมันเป็นจุดที่เซนซิทีฟมากๆคราวนี้เป็นคลิปจาก TikTok แล้วฮะโอ้โหลูกดอกมาเป็นพวงเลยแค่เดี๋ยวจะบอกมึงจะปาทีเดียวเฮ้ยมึงเอาจริง แม่งไม่แม่นเว้ยแต่แม่งเท่เพื่อนดูดิไอ้ยา เชี่ยแม่งเท่เว้ยอย่าไปลองเล่นกันนะฮะผมว่าแม่งอันตรายเว้ยกูสงสารกำแพงเลยเฮียกูก็อยู่ของกูเฉยๆไป10 ปีได้หามึงมาทำร้ายกูทำไมวะเนี่ย อันนี้มาจากคุณบุญยฤทธิ์นะครับผมอันนี้โหมด RTX นะครับแล้วปิดไว้นะครับผม เหล่าวัยรุ่นเมกานะฮะแหมมีเซ็นเซอร์หน้าให้ด้วยนะครับดีจังนะครับผมคราวนี้เราเปิดโหมด RTX บ้าง เฮ้ย อันนี้เป็นการเหยียดนะฮะ ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยการเหยียดเนี่ย <laughs> กูปิดหมด RTX ไว้ดีกว่า หรือเพื่อนๆมีความเห็นยังไงนะฮะพิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับผมแต่ผมชอบนะเราวัยรุ่นอเมริกาเนี่ยเรามักจะมีเทรนด์มีแฟชั่นอะไรจากเขาเสมอนะครับผมคือขี่มอไซค์กันมาเป็นกลุ่มๆนี่กูรู้ว่า fashion week นะครับผมโอ้โหสไตล์การแต่งตัวของคนนี่แบบ ใช้ได้ คราวนี้นะครับมาจากเพจ1862นะฮะโอ้โหมึงเกิดปี1862แล้วเนี่ยอายุแม่งเป็น100 ปีแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วนี่ไงนี่ไงผมบอกแล้วมันเป็นแฟชั่น เขาอยากจะแบบ รัดสัดส่วนไงอยากจะมีความแบบว่า ใส่ทำไมวะผมว่าเขาต้องมีเหตุผลในการใส่อะไม่งั้นเขาคงไม่ใส่แล้วมั้งฮะมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้นะเว้ยนี่เราเห็นแค่ด้านหลังไงแต่จริงๆผมเป็นคนที่ไม่ชอบใส่อะไรอย่างนี้ไปโรงเรียนนะเว้ยปกติผมไปโรงเรียนนี่ เสื้อนักเรียนเพียวๆผมชอบกินเพียวไงสุดยอด มาถึงน้ำนะครับ คือมันรู้สึกอึดอัดอะนะส่วนใหญ่เขาจะชอบใส่เสื้อกล้ามกันไงแต่พี่เขานี่มีความแบบวิวัฒนาการไงเสื้อกล้ามมัน เชยต้องอย่างงี้จริงๆกูยังไม่รู้เลยมันเรียกว่าอะไรเนี่ยแบบเนี้ยแหมไปเตะบอลมาเหนื่อยนะครับผมนะเห็นหมดเลยเนี่ย โอ้โหคราวนี้เป็นแชร์ในแชร์ในแชร์อีกทีนึงนะ <laughs> น้องหมาโอ้โห เฮ้ย นายจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ย คนอื่นเขาจะแดกเนี่ยโอ้โหมึงคุ้มหัวลงไปได้คือไม่ต้องแดกแล้วครับตัวอื่นนะเฮ้ยกูแดกคนเดียว ตัวเดียวคือเพื่อนๆเขาก็แดกกันอยู่ดีๆนะพอมึงมาปุ๊บแบบเพื่อนกูงง confuse โอ้ ปวดหัวเลยครับมันอาจจะเป็นกลวิธีของหมาก็ได้นะเว้ยแบบดุๆเข้าไว้ไงมนุษย์มันจะได้ใส่ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรวะกูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะคือดุๆเข้าไว้ไงไอ้เหี้ยเขาจะได้ใส่นี่ให้กูกูจะได้แบบแดกข้าวสบายๆไม่ต้องแย่งกับใครแหมไม่น่าไอ้ตัวนี้นี่มันอ้วนกว่าตัวอื่นเลยเนี่ยอ้วนที่ไหนวะนะลิกมึงเอาอะไรมองวะนะ อะไรวะน่ะ โอ้โหนี่มันเกมแบบยุคสมัยแบบ ผมเด็กๆเลยอะครับ ถามจริงกูต้องรอจนมึงลงมาเลยใช่ไหมอ่ะกูจะรอกูว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆมันไม่ปล่อยให้มันจบอย่างนี้แน่นอน อ่ะเขาอ่ะ เห็นไหม กูว่าแล้วมันต้องเป็นอย่างเงี้ยนะคือเนี่ยกูรอตั้งแต่มึงแบบเพิ่งลงมาเพิ่งสปาวมานะแล้วกูก็รอมึงไปดิรอมึงไปดิ ถามจริงเพื่อนๆคิดว่ามันจะลงกรงล็อกให้อะคือถ้ามันกงล็อกเนี่ยมันคงไม่มาออกในการนี้หรอกเนี่ยมึงดูสิ อันนี้มาจากคุณ เทียวดอ How to gain 1 million view in just 3 days in YouTube very secret tips วิธีการได้1ล้านวิวภายในแค่3วันใน YouTube เป็นเทคนิคลับซะด้วย7วิว 2 ปีที่แล้ว นี่มันบูลลี่นะ นี่มันเข้าขั้นบูลลี่แล้วเนี่ยเฮ้ยกูอยากจะไปดูตัวต้นฉบับใน YouTube มากเลยนะผมว่าทุกวันนี้เนี่ยมันน่าจะเกินล้านไปแล้วล่ะพอมีมีมตัวนี้ออกมาเฮ้ยดีนะ อ่ะรอบนี้มาจากคุณเทียวดอคนเดิมอ่านผิดขออภัยครับ โทรศัพท์ฮะอะไร เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
Hello. Excuse me. Actually, my English is not good.
ภาษาอังกฤษ ของฉันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเค
But you know Tom and Jerry?
นายรู้จักทอมแอนเจอรี่เปล่า ใช่การ์ตูนใช่ไหม
Yeah, Jerry is here in my room.
เจอรี่อยู่ในห้อง อะไรนะ
Jerry is here in my room. Yeah.
<laughs> โอเค
Please come here and when
มานี่
you come here,
นายมานี่ดิ
bring Tom with you.
<laughs>
Okay, come please. Thank you.
อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราขำในคลิปนี้เปล่าวะเนี่ยคืออันไหนมันไม่ขำมันก็ไม่ขำไงมึงขึ้นมาหากูแล้วมึงก็เอาทอมมาด้วยนะไอ้ยี่มึงตลกปะเนี่ยอุ้ยนี่ถ้ามันไม่ใช่การ set up ไม่ใช่การจัดฉากนี่กูว่าแม่งฮานะไอตัวคนพนักงานรับสายนี่กูมีเหวอกันบ้างอะชิบหายไอ้เหี้ยถามกูรู้จักทอมแอนเจอรี่ไหมเอาสักพักบอกเจอรี่อยู่ในห้องกูคือกูต้องแปลความมาว่าเจอรี่อ๋อหนูอ๋อห้องมึงไม่หนูเหรอ ปวดหัวเลย คราวนี้มาจากคุณข้าวป่าน ข้าวปานข้าวป่านข้าวป่านครับข้าวปั้นไม่ได้อุ้ยการที่เราเริ่มมาอ่านชื่อคนที่ลงคลิปเนี่ยมันเหมือนเป็นการฝึกภาษาอังกฤษผมไปด้วยเลยนะนี่ขนาดกูเรียนเอกอีกมาเนี่ยกูแม่งอ่านชื่อคนที่มันเป็นภาษาไทยและเขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยกูอ่านไม่ค่อยจะรู้เรื่องกูจบมาได้ยังไงเนี่ย
Nana.
นั่นน่ะ
Shout.
น่ะ
That. Punk.
เอาแล้วภาษาจีนกูเล่นกูแล้ว
Take. Spicy. Bacon. Nana shout at that punk.
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึง กูขอแปลก่อนนาน่าเนี่ยตะโกนออกไปที่ พังคือพังแบบพังเหรอ เวนออสน่าจะใช่แหละเมื่อเขากิน เบคอนที่เผ็ดอันนั้น โอ้โหกูแปลได้หยาบมากเลยกูนึกว่า Google อันนี้ก็ Google นี่หว่านาน่าเนี่ยตะโกนใส่พังคนนั้นเนี่ยเมื่อเขาพยายามจะกินเบคอนที่มันเผ็ด เฮ้ย
Bacon.
มา
Nana shout at that punk when he take that spicy bacon.
ย่า
Na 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 la la na na la la.
ลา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  เดี๋ยวนะเฮียแบทแมนกูมาไงวะเนี่ยก็เป็นมุกภาษาจีนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมกูชอบนะไอการที่มึงเอาคำที่มันเสียงคล้ายๆกันเนี่ยแม่งมาประดิษฐ์ประดอยเนี่ยมันตลกดีน่าหนาน่าหนาน่าหนาน่าน่าหนาภาษาจีนมาละประโยคครับผม ก็จบคลิปกันไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ชิวๆไปแล้วกันนะฮะชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่ง ก็จบคลิปไปนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วนะฮะไปเลยครับผมสวัสดีครับ